เชื่อว่ากรรมไม่มี อันตรายอย่างยิ่ง ภิกขุทั้งหลาย ในบรรดาผ้าที่ทอด้วยสิ่งที่เป็นเส้นๆกันแล้ว ผ้าเกศกำพล คือผ้าทอด้วยผมคน นับว่าเป็นผ้าเลวที่สุด ผ้าเกศกำพลนี้ เมื่ออากาศหนาว มันก็เย็นจัด เมื่ออากาศร้อน มันก็ร้อนจัด สีก็ไม่งาม กลิ่นก็เหม็น เนื้อก็กระด้าง ข้อนี้เป็นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ในบรรดาลัทธิต่างๆ ของเหล่าปุถุสมณะ คือสมณะอื่นทั่วไปแล้ว ลัทธิมัคคลิวาส นับว่าเป็นเลวที่สุด ฉันนั้น ภิกขุทั้งหลาย มัคคลิโมฆบุรุษนั้น มีถ้อยคำและหลักความเห็นว่า กรรมไม่มี กิริยาไม่มี ความเพียรไม่มี ภิกขุทั้งหลาย แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่เคยมีมาแล้วในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต ท่านเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นผู้กล่าวว่า มีกรรม มีกิริยา มีวิริยะ มัคคลิโมฆบุรุษย่อมคัดค้านพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นว่า ไม่มีกรรม ไม่มีกิริยา ไม่มีวิริยะ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ที่จักมีมาในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต ท่านเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นผู้กล่าวว่า มีกรรม มีกิริยา มีวิริยะ มัคคลิโมฆบุรุษย่อมคัดค้านพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านั้นว่า ไม่มีกรรม ไม่มีกิริยา ไม่มีวิริยะ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ในกาลปัจจุบันนี้ แม้เราเองผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็เป็นผู้กล่าวว่า มีกรรม มีกิริยา มีวิริยะ มัคคลิโมฆบุรุษย่อมคัดค้านเราว่า ไม่มีกรรม ไม่มีกิริยา ไม่มีวิริยะ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย คนเขาวางเครื่องดักปลาไว้ที่ปากแม่น้ำ ไม่ใช่เพื่อความเกื้อกูล แต่เพื่อความทุกข์ ความวอดวาย ความฉิบหาย แก่พวกปลาทั้งหลายฉันใด มัคคลิโมฆบุรุษเกิดขึ้นในโลก เป็นเหมือนกับผู้วางเครื่องดักมนุษย์ไว้ ไม่ใช่เพื่อความเกื้อกูล แต่เพื่อความทุกข์ ความวอดวาย ความฉิบหาย แก่สัตว์ทั้งหลายเป็นอันมาก ฉันนั้น